ของคุณพ่อเคนนะคะ ค่ะก่อนที่เข้าสู่พิธีการค่ะวัชรพรค่ะขอแผ่ปัจจุปัจจัยกับพี่น้องบ้านเฮานะคะ ค่ะผู้ละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่จิตศรัทธาเด้อร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณกับผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์วัชรพรขอแผ่ปัจจุปัจจัยกับพี่น้องบ้านเฮาในเด้อค่ะ ขอแผ่ปัจจุปัจจัยเพื่อเป็นใบเบิกทาง ให้ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอแผ่ปัจจุปัจจัยนำพี่น้องบ้านเฮาค่ะ ผู้ละสิบผู้ละเศร้าผู้ละร้อยเลยตุจิศรัทธาเด้อแม่เด้อค่ะผู้ท่านสิบท่านหาบุญพลาอานิสงส์ได้ส่ำกันกับผู้ท่านพันหนึ่งถ้าผู้ท่านพันหนึ่งแล้วถ้าจิตใจบ่ผ่องแผ้วพลาได้บ่ส่ำเขาค่ะถ้าซื้อเลขซื้อเบอร์ได้ติดเกียกระดาษกันซื้อเสื้อซื้อสาดเขาวัดเขาว่ายังจะได้บุญเนาะคุณพ่อคุณแม่ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮานะคะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณค่ะผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่เอ่ยอายชายยิ่งสุขุสุคนผู้มาร่วมการร่วมงานค่ะแสดงความมีน้ำใจร่วมทำบุญกับคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพนะคะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ทั้งทีมงานมอบให้ทั้งเจ้าภาพค่ะ ทำบุญเพื่อเป็นอานิสงส์กับผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วนะคะขอเชิญพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนค่ะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเคน อาพลทโชติ ค่ะขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะมื้อนี้สิให้ลูกชายเพิ่นเป็นคนร้องเชิญวิญญาณให้พ่อเพิ่นมารับเอากองบุญกองกุศลเนาะค่ะ ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเคนพลทโชติ พลโชติค่ะ ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮานะคะวัชรพรขอแผ่ปัจจุปัจจัยกับพี่น้องลูกสาวแม่อันนี้เงินหล่นลูก อันนี้เงินลูกหล่น เชิญค่ะคุณแม่คุณแม่นั่งนี่ค่ะ ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ อ๋อได้ค่ะคุณแม่ได้ค่ะ ที่มอบให้ลูกชายเพิ่นเป็นผู้รองชื่อดวงวิญญาณพ่อมารับเอากองบุญกองกุศลกับผู้ล่วงลับดับขันค่ะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นก็คือความตายเนาะค่ะเพิ่นจะว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังค่ะวัชรพรมอบหน้าที่ให้ลูกชายชายสมพร ค่ะลองอัญเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อเคนค่ะ
สาธุเด้อ ธูปดอกนี้ สมพรจุดขึ้นเพื่อสิบอกสิกล่าว สิบอกสิเล่าเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเมืองรักบ้านรักเมือง ตลอดถึงดอนปูตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ใน บริเวณสถานที่แห่งนี้ ให้ไปอัญเชิญเอาดวงวิญญาณของคุณพ่อเคนพ้นโชติ ผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วกลับมารับเอากองบุญกองกุศล ส่วนนี้ด้วยเถิด ลาวา กรรมเอ๋ยกรรม ของคนโอ้ นี้ มันมีมาแต่ชาติ ก่อน แล้วบัดนี้เด้อ สมพร สิได้ ลอง วิญญาณให้รับรู้ ให้มา ตุ่ม นั่น ส่วนบุญ ว่าแล้ว นั่นลานา นั่นลานา เออ จังสลาคุณพ่อศรัทธา เดินมาพบป่านนี้นำออกหัวห้อยหำคนฟังลำหิวหอยอ่อนแห้งหิวลา ลายนังแต่ศรัทธา เฝ้ากองบุญสิทาน ทอดอุทิศหาญาติน้ำไปให้ผู้คนตาย สาธุเด้อเจ้าได้เมีย สู่เมียอรนาถเป็นผี สังขารังอนิจจังบ่เที่ยง คงคงที่ และเจ้าได้ตายไปแล้วเป็นผีมรณะธรรมธาตุแตกมางวางไว้แต่กาย รูปร่างเจ้าเขาจุดเป็นผง กลายเป็นดินดอนเลย ดอน เลย เป่าแผ่นฟังที และยังแต่ที่น้อยนิดเดียวบ่พอ บอกเมื่อญาติพี่น้องได้ทำสร้างส่วนบุญ เพิ่นได้ให้ลูกเต้ามาซอยเสียงานทำ สาธุเด้อ อันพาอินพาพม ผู้ทรงเป็นตาแก้ว ละว่า วิญญาณ ผู้เพิ่นตายไปนั้น ได้ไปอยู่ยังเทียดินดินใด ขอเทพา อารักษ์ให้สอง ของน้ำเงิน และเชิญมาโมทนาน้อมด้วยดวงใจ สม เสียน เมื่อเป็นเศร้าตอนแจ้งหุ่งมา ญาติพี่น้องเพิ่นสิแจกของทาน ให้แก่องค์สังโฆ หมู่สามเณรน้อย และเพิ่นสิย่อเอาน้ำอุทกัง นิน วัง อุทิศหาญาติน้องไปให้ผู้เพิ่นตาย ญาติพี่น้อง จิตดวงใดพ้องแผ่วพ้นจากนรก ให้มาโมทนาน้ำลาเอาของแก้ว ลายมาโมทนาน้อมด้วยดวงใจ อันสะดุ้ง เดี๋ยวนี้พวกพี่น้องลุงป้ามันคิดนำ แม่นสิไปอยู่ กำเทศทินดินใด ขอ เทพา อารักษ์ซอยของน้ำเพิ่น ละเชิญพระอินทร์เจ้า เทวาผู้วิเศษ นำเอาความข่าวของเที่ยวนี้ยานั้น ละธรรมธาตุนี้น้อยสิไปอยู่ ทางไหน หรือไปเป็นเทวา เท วา อยู่บนสวรรค์คุณ หรือแม้ ไปหมกมุ่นอเวจีจมจุม ขอสุมเทพธรรมไทยไปจึง ทรงมา แม้จะไปอยู่ กำอเวจีจมจุม ให้บรรดาดวนจิตคิดเห็นหวนหู และเชิญเอาดวงจิตนั้นพาลันเปียวฟ้า ไป ให้มาฟัง ผู้ข้า ผู้ลำลองกล่าวขวัญ ทุกสิ่งล้วนธรรมธาตุทั้งเจ็ด ให้เสด็จมาเลย มา เลยด่วนพาลันเดียวนี้ กับคุณเจ้าทางธรณีพื้นแผ่น เป้าหุ่นสูงนางกงไพลี นางหน่อยธรณี ผู้มีฤทธิ์เดชกา ให้มาร่วมซอย กัน และข้าขอให้ธรณีเจ้าผู้มีคุณ อันวิเศษ นำเอาน้ำดาบน้อยย้อยหลั่งลง น้ำนี้กองกันแล้วเสียงสะอาดบริสุทธิ์เป็นน้ำดุจมโนใน มโน ใน พองใสเสร็จแล้ว เอามาลิ้นลงพื้นปัตตภี โลกลุ่ม ให้ซุ่มจากพี่น้องของเจ้ารับเอา เมื่อเศร้ามีจากบาปจังหัน พวกประสงค์สังคมสิส่งพรตอนตาย และข้าขอให้วิญญาณเจ้า ผู้ตายไป ผู้ เมื่อ โมทนาละกองเอาทอนยาสีลืมเมื่อได้ฟ้าเมื่อขึ้นผัดคิดห่วงน้ำไหล พ่ออยากตายน้ำกันผู้ห่วงน้ำอยู่ทางบ้าน และจังได้กินทานสา ถวายบุญ นำ ส่ง พร้อมยะถาญาติน้ำเอาพรแก้วส่งมา และอย่าให้มีขัดข้อง ดวงวิญญาณให้พ้น ภัย เด้อพ่อเทียนเอ๋ย ให้ได้ไปอยู่ ยัง วิมานกว้างควงสวรรค์ อีกอย่างนั้นอย่าอึดอยากแนวใด ท่านลงไปขอให้เป็นผลทานดังพระองค์ทายไว้ และขอให้เป็นบันไดแก้ว บันไดทอง ปาน โส ผู้ทานเงินทานทองทานข้าวตอกดอกไม้ บุญให้ได้ดัง กัน และผู้ทำทาน ไป นั้น ก็ให้กุศลนำอยู่ พระลาบุญ ให้พ้น ฟัง และให้ถึงนิพพานัง ปาละมังสุขัง ให้มีสุขลื่นล้น ผู้ทานสา แม่นส่วนบุญ ว่าเด้อ นั่นลานา นั่นลานา สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมือง รักบ้านรักเมืองตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้ ให้ไปอัญเชิญเอาดวงวิญญาณของคุณพ่อเคียดพจน์โชติ กลับมารับเอากองบุญกองกุศล ส่วนนี้ด้วยเถิดสาธุ หากดวงวิญญาณของคุณพ่อเคนพ้นโชตินี่จริง ขณะนี้มันสิสิงสถิตอยู่ บริเวณสถานที่แห่งใด ก็ตามสร้างอยู่น้ำไห่น้ำหน้าอยู่น้ำป่าน้ำเขาอยู่น้ำเหล่าน้ำแก่ อยู่น้ำพ่อน้ำแม่ ก็ให้กลับขึ้นมารับเอากองบุญกองกุศล หากบุญกุศลนี้มีจริง ชาติหน้าจะขอไปเกิดมา ห่วมพ่อห่วมแม่ ห่วมลูกห่วมเต้า คือเก่าคือหลังอีกเด้อสา